ในเวลานี้เขาทั้งสองคนกินไปได้ประมาณหนึ่งในสามของเมนูแล้ว ยังเหลืออีกหลายเมนูที่ต้องกินให้หมด เรามาดูกันว่าพวกเขาจะกินกันได้อีกแค่ไหน เพราะแต่ละเมนูก็มีปริมาณที่ไม่น้อย และถ้าไม่หมด พวกเขาก็กลับบ้านกันไม่ได้ เรียกว่าต้องกินนอนกันที่ร้าน ไปจนกว่าจะจัดกันได้หมดทุกเมนู
เฮ้ย อ้าว
โอ้พี่
เฮ้ย โอ้ย ครับ
โอ้นี่
บังเอิญเลย
นี่โอ้โห
โอ้โหไม่ได้นัดเลยนะพี่
ไม่ได้นัด
ไม่ได้นัดเลยนะ
จะไปไหนครับเนี่ย
ไปกินข้าวไหมพี่
อะไรนะ
ไปกินข้าว
ไปกินข้าวไหมพี่
ไปเอาดิอ๋อนี่ไม่นัด ไปกินข้าวกินอะไรยัง
อ้าวนี่ไม่ได้นัดเลยอันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ป่ะ
ใช่ใช่
โอ้โห
มีกะเพราด้วยนะ
ผมว่าแล้ว
รสดีเด็ดใช่ไหม
รสดีเด็ดใช่
เพราะว่าท่านนัดอะเราต้องไม่รู้ไง
อ๋อ
ใช่ป่ะผมว่าแล้ว
เออนี่
อันนี้พี่ยืนอยู่นี้นานยัง
สักพักละ
ผมยืนอยู่หน้าร้านเหมือนกันเมื่อกี้นานเลยเออ
ไม่เห็นนะ
เขาไม่เรียกสักทีไง โอ้โห
ห้องนี้ใช่ไหมพี่ห้องนี้ใช่ไหม
ห้องนี้ใช่ไหม
อ๋อ
รู้หมดเลยเนาะห้องนี้
ไอ้ห้องนี้ใช่ไหมพี่ผมว่าแล้วเมื่อกี้
ใช่ใช่ ไปไป
วันหลังอย่าวันหลังทำอย่างเงี้ยแหละไม่ต้องนัดกันเลยมาอย่างเงี้ยเออเอาอย่างนี้เลยโอ้
โอเค เหมือนที่มึงคิดไหมแม่ สั่งข้าวให้เรียบร้อยแล้วที่วันนี้ผมทำตำนาน
เออคือเดี๋ยวก่อนพี่ชวนมาผมที่พี่ชวนมาผมอะไรพี่ชวนผมมาเนี่ยฮะ
บังเอิญเจอ บังเอิญเจอกัน
แบบไม่ได้นัด
ก็ชวนเมื่อกี้
ไม่ได้นัด
อ่าแล้วชวนเมื่อกี้
ชวนเมื่อกี้
อืมกูเลยอยากจะแคปเบอร์จริง
โทรตามแต่เช้า
ก็คือวันนี้ชวนผมมาทำอะไรเนี่ย
อ่า คือตอนนี้เราทำตำนานกินทุกเมนู
อืม
ของร้านรสดีประมาณร้อยกว่าเมนู
ร้อยกว่าเมนู
ใช่ร้อยกว่าเมนูซึ่งเมื่อเช้าเราทดลองกินกันไปแล้ว
ไม่แค่สิบสี่
สิบสี่เมนู สิบสี่เมนูก็เริ่มกินตั้งแต่ประมาณสิบโมง
แป๊บหนึ่งแล้วเหลือให้ผมแปดสิบกว่าเมนูเหรอ
แปดสิบหกเมนู
ก็กินเท่าที่ไหวคืออันเนี้ยเป็นตำนานถ้าสมมติว่าเราพวกผมกินไม่หมดพวกผมก็นอนอยู่นี่เห็นไหมมันจะมีผ้าห่มมีหมอน
จริงไหมเนี่ย
จริงก็คือเดี๋ยวจะปูนอนในห้องนี้เลยก็คือไม่กลับจนกว่าจะกินหมด
โอ้โหเจ้าของร้านใจถึงมากเลยว่ะ
นั่นน่ะดิ
อันนี้คือพี่นอนจริงๆใช่ไหม
จริงก็นี่เอาผ้าห่มเอาหมอนมาก็อยู่ที่นี่แหละพรุ่งนี้
อำปะเนี่ยอำปะเนี่ย
จริงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาก็เจอ
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่าแล้วก็ในเมื่อเช้ากินไปสิบสี่เมนูอันนี้เดี๋ยวเราจะมา
อันนี้คือพี่สั่งให้เลยใช่ไหม
มันจะกินไล่ตามเมนูเลยครับผมในเล่ม
อ๋อโอเคครับ
โหไล่มาถึงตรงนี้แล้ว
คือตอนนี้ผมกินไปถึงในตัวสามชั้นหมูตุ๋นไปแล้วต่อไปก็จะเป็นเอ็นแก้วหมูโดน
อันนี้เอ็นแก้วหมู
โอ้โหรอดเลยกูพอได้หน่อย
โอ้โหถนัดเลย
ได้ไหม
พอได้มันลื่นๆพอได้อยู่พี่
อ่ากูแดกนี่ไปสามชามแรกๆก็โอเคแรกๆก็ได้นะ
เอ็นแก้วหมู
สั่งซ้ำกันสามชามเลยนะ
ก็อันนี้ครับผมมันจะเป็นเนี่ยมันจะมีเอ็นแก้วหมูเอ็นแก้วหมูลูกชิ้นเอ็นมีท็อปปิ้งก็เป็นเอ็นแก้วหมู
เฮ้ยแต่น่ากินมากเลย
คือมันเรียงตามลงมาเลย
อร่อยอร่อย
นึกว่าสั่งชามเดียวกินสามครั้งโอ้โหเพี้ยนไม่เบา เพี้ยนไม่หยอกนะ
อุ้ยหอมกว่าร้านกูอีกนี่
โอ้ย
เส้นเส้นเส้นนุ่มกว่าด้วยต้องลองชิมเส้น
ของผมเหนียว
เหนียวผูกคอได้
คือเขาเรียกว่า
ถ้าขึงตึงก็ตากผ้าได้
เพื่อนคู่ใจกู้ภัยจ้านี่ เส้นเขาคือเขาพกเอาไว้ลากรถ
ของผมสโลแกน
อ่า
เขาเรียก
เพื่อน
เขาเป็นบะหมี่ชุนฮั้ว
บะหมี่ชุนฮั้วเส้นบะหมี่ครับ
บะหมี่ชุนฮั้ว
อันนี้อันนี้ของพี่ได้เลยครับ
หน้าโรงพักแปดริ้วครับเพจครับเพจก็ชื่อนี้เลยชุนฮั้วหมี่เกี๊ยวหน้าโรงพักแปดริ้ว
อ่า ชุนหัว ชุนหัว
เอาให้ครบเลย
โอ้ยนี่หอมมาร้านผมอีกนะ แปดริ้ว
อันนี้จะมีเอ็นแก้วหมูลูกชิ้นหมูสันคอหมู
อ่า ใช่
ลูกชิ้นหมูเอ็นแก้วหมู
ใช่
อืม
คืออันไหนกูไม่รู้อันไหนคืออันไหนนะ
อันแรกอะไรนะพี่อันแรก
เอ็นแก้วอันนี้
อ๋อ ผมผมรู้แล้วคือพี่ทำตำนานกับร้านนี้ใช่ไหมจนกว่าชวนคนเนี่ยมากิน
ใช่ ไม่ได้จริงๆไม่ได้ชวนหรอกจริงๆคืออยากจะทำแค่สองคนแต่ดูสภาพแล้วมันไม่
อันนี้ของใคร
ไม่น่าไม่น่าไหว
น่าไหว ไม่น่าไหวคือกูคงไม่ได้กลับบ้านเป็นอาทิตย์อะ
จนกว่าจะได้ครบใช่ไหมพี่เฮ้ย
จนกว่าจะได้ครบอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าผมว่าอันนี้น่าสนุกดิอันนี้คงไม่ต้องรีวิวอะไรนะพี่นะ
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับผมขออย่างเดียวกินให้หมดก็พอครับ
แล้วพี่มีทริคในการกินให้มันเยอะไหม
กูอยากกลับบ้านครับ
อ๋อไม่มีอะไรเลยเหรอ
กูอยากกลับบ้านครับ ไม่ได้ชอบกินเยอะเหรอ
ไม่ใช่พี่ไม่ไม่เกี่ยวกับกินเลยอะคือ ผมอะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้จักพี่ๆยูทูบเบอร์เท่าไหร่แต่ว่าวันนั้นอะที่ผมนัดเจอกับเพื่อนๆที่ตลาดรถไฟอะแล้วพี่อะเหมือนให้เกียรติผมแบบไปหากันอะไรเงี้ยผมก็เลย
อ่าใช่ใช่ ตั้งใจไปหาเลยนะ
เออแล้วผมแบบว่าเฮ้ยใสๆแบบนี้จะใกล้ๆเลยว่ะ
ใครวะ อะไรใส
ไม่ใช่แบบหน้าใสอย่างนี้
อ๋อหน้าใส
อ๋อบอกหัวเหอะพูด
เออ
บอกหัวเหอะ
วันนั้นไฟมันจ้า
ไฟจ้าสะท้อนด้วยใช่ไหม
สวัสดี
ก็ก็เลยแบบว่าเฮ้ยโหพี่ก็แบบให้เกียรติเราขนาดนี้ก็เลยแบบว่าพอพี่ก็โทรมาชวนเนี่ยแต่ไม่ได้บอกนะว่าจะไปเจอตรงนั้นนะ
อืม
อืมไม่ได้นัดเลยนะ
ไม่นัดไม่นัด
ดูจากมุมกล้องก็รู้ <laughs> ผมก็เลยโอ้โหต้องรีบตบปากรับคำแบบมาเลยเอาเลยพี่สบายเลยครับ กินไม่ก่อน
นี่คือหมดแล้วใช่ไหมสี่อ๋อโอเคอันนี้ที่สี่จานที่มาเพิ่มนี่ก็จะมีเป็นคือมันจริงๆมันก็เหมือนเพิ่มมาเรื่อยๆท็อปปิ้งเป็นลูกชิ้นหมูสันคอหมูหมูตุ๋นอันนี้หนึ่งชามนะลูกชิ้นหมูสันคอหมูสามชั้นตุ๋นอันนี้เป็นหนึ่งชาม
อืม
สันคอหมูหมูตุ๋นอีกหนึ่งชามแล้วก็สันคอหมูสามชั้นตุ๋นอีกหนึ่งชามแล้วก็ท็อปปิ้งทั้งหมดมาห้าของพี่อ้นแล้วก็หมดหมดเลย ของพี่อ้นหมดเลย
ทำไมทำไมพี่ไม่ชวนผมมาตอนนี้เนี่ยของทานเล่นนะ <laughs> ผมเห็นแป๊บๆแล้วมันกินง่ายดิ
อันนี้สันคอเนื้อตุ๋นหมูตุ๋น
โอ้ เฮ้ยวันนี้พี่แมนเอาอะ
หืม
แมนมันแดกเยอะว่ะ จริงๆผมเคยทำตำนานทูน่าไปแล้วรอบหนึ่งกินทูน่าทั้งตัวไอ้นี่โดนด่าเละเลย
อืม ทำไมอ่ะ
ยับแดกน้อยช่องนี้เหมือนโรคจิตอะเวลาแบบเห็นใครแดกน้อยในช่องเดี๋ยวแม่งด่าชิบหายเลย
อ๋อเดี๋ยวเขาคนอื่นเขาก็ตายห่า อ๋อถ้าถ้าเฮียกินน้อยโดนด่าด้วยเหรอ
โอ้
แป๊บนึง topic ในการด่ามันคืออะไรอะพี่
แดกน้อยอะพี่
แดกน้อย
แป๊บนึงแค่แดกน้อยเนี่ยนะ
จริงๆแดก
ดับเยินเลย
ทำไม
น้อยเหมือน
ถ้ากินน้อยไม่พอใจขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
จริงไหมเนี่ย
จริง
คือไม่ไม่ใช่แบบกินมุมมามอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
แบบว่าแบบ ไม่ไม่คือแบบแดกน้อยชวนมาทำไม
เออ
แดกเหมือนแบบว่าไม่อยากจะแดกอะไรอย่างเงี้ยเออ
เสื้อดำเอามาทำไม
ไอ้เหี้ยกูเห็นกูเห็นอนาคตกูลำไรแล้ว กูเห็นอนาคตกูลำไรแล้ว
ต้องกี่ชามที่ถึงไม่โดนด่า
อิ่มเลย
อืม
ต้องกี่ชามถึงไม่โดนด่า
เราตอบไม่ได้นะ
อันนี้ตอบไม่ได้จริง
ตอบไม่ได้จริงนะ
ดูอันนี้วันนี้กินเยอะอาจจะโดนด่ากันเลย
อืม
อันนี้เป็นอะไรนะตัวนี้เป็นเนื้อสามชั้นตุ๋น
burn ไฟ
เบิร์น
ตุ๋น burn ไฟด้วย
อืมตุ๋นก่อนแล้วค่อย burn ไฟ
อ่าคือเขาจะไปตุ๋นด้วยอะไรนะหม้ออุณหภูมิของเขาไหมของเฮียนบอ่ะ
ใช่หม้อเหมือนหม้อแรงดันเลยอะไรสักอย่างเออ
อ่ากี่ชั่วโมงนะสี่ถึงห้าชั่วโมงป่ะ
นาน
แล้วก็เอามาเผาอีกทีหนึ่งตัวนี้
เนื้อสามชั้นตุ๋น burn ไฟเป็นเมนูขายดีของที่นี่ทางร้านได้ใช้เนื้อโคลูกผสมแองกัสของไทยโดยใช้ส่วนเนื้อสามชั้นที่คัดมาอย่างดีเอาไปทำให้สุกโดยใช้อุณหภูมิต่ำเป็นระยะเวลา หกถึงแปด ชั่วโมงและปรุงรสด้วยสมุนไพรและส่วนผสมสูตรพิเศษของทางร้านทำให้มีความหอมแบบทำลายล้างอย่างรุนแรงใครได้กลิ่นเป็นต้องน้ำลายสออย่างแน่นอน
อันเดี๋ยวลองนะครับผมอันนี้
อ๋อเมื่อกี้คือใส่ไว้ ไอ้เหี้ยฟังตั้งนาน
ครับ
อ้าวแล้วพี่ยื่นให้ผมทำไมล่ะครับเนี่ย
ไม่เมื่อกี้เป็นหมูใช่ไหม
ใช่ครับ
หมูมันจะกินยากอันนี้เป็นเนื้ออันนี้เป็นเนื้อสามชั้น
นี่เนื้ออันนี้เป็นเนื้อนะครับ ใช่
เอ้า
ส่วนตัวนั้นจะเป็นไอตัว
ซี่โครงเนื้อซี่โครง
เนื้อเนื้อย่างจิ้มแจ่ว
อ่า
ใช่ป่ะหรือลอง
เออจิ้มแจ่ว
ใช่ใช่ใช่
ซี่โครง เนื้อย่างจิ้มแจ่วเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
ทำไมดูนั่งกันเฉยๆครับ ฟังจากสูตรเขาแล้วเนี่ยผมว่าน่าลองอยู่
คล้ายๆหมูย่างบ้านเรากิน
เหมือนไหม
เฮ้ยผักดองอร่อย
มึงจะไปกินผักทำเหี้ยอะไรก็เนื้อก็เบ้อ
ให้กินเนื้อ อันนี้นะครับผม
เฮ้ยเอ้ยเคยเห็นอย่างเงี้ยเคยผมดูคลิปมาเฮียจะกินอย่างงี้ใช่ไหมขอดูแบบกับตาหน่อยว่ากินแบบทั้งชิ้นเนี่ยมันแบบอืม
ครับ ใช่ กินเข้าไปอย่างเงี้ยหรอ มา
น่ากินอยู่ว่ะ
ลองลองลอง
ลองอีกชิ้นไหม อวยอวย
แหมไอ้นี่หลอก
อวยไอ้นี่อวยก่อน
อร่อยไหมอร่อยไหม
อืม
อันนี้เป็นที่อยากแนะนำมากเป็น
อาบน้ำน้อง
signature เลยครับผม
อุ้ยอันนี้น่ากินอ่ะ
อันนี้เป็นใบพาย ริบอาย
ลิปอาย
ใต้ซี่โครง
ใต้ซี่โครง
และนี่คือเมนูอาบน้ำเนื้อสูตรพิเศษของทางร้าน เป็นอีกเมนูยอดฮิต โดยการเอาเนื้อมาอาบน้ำซุป เป็นเทคนิคโดยการหลอกเนื้อให้ค่อยๆสุกทำให้เนื้อไม่หดตัว และมีความนุ่มละมุนลิ้น ค่อยๆละลายในปากอย่างนุ่มนวล โดยในเมนูจะมีเนื้อ เอ สี่ สามแบบ คือใบพายวากิว ริบอายวากิว และใต้ซี่โครงวากิว ลองนึกถึงเนื้อนุ่มๆ เสิร์ฟมาในน้ำซุปหอมกรุ่น แหม มันช่างเย้ายวนซะเหลือเกิน
เออมันมีความต่างกันไหม
ต่างอยู่ต่างอยู่อันนี้อันนี้จะมันสุดอันนี้จะ
น่าจะต่างพวกมันกับความ
ใช่ใช่
หนึบเนาะ
อืมมากันไม่หยุดเลย
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็น อันนี้เป็นอะไรนะ
ต้องซี่โครง
อันนี้เป็นน่องซี่โครงทอดน้ำปลา
ลองซี่โครง
ส่วนตัวนี้จะเป็นเนื้อย่างจิ้มแจ่ว
อืม
อืม
อืม แต่ว่าข้างหน้าเรานี่น่าจะ
อันนี้ที่เด็ด
น่าแดกมากกว่า
เออเนี่ยน่ากินมากเลย
อันนี้ละลายในปากเลย
อ่ะเฮียเอานี้ไปปะ
ไม่ได้ชิมเลย
อ้าว รางวัลที่ออกเอาไปเลย
มีมีไข่ไข่ทั้งหมดเลยนะพี่ต้น
เออเออว่ะโห
อุ้ยโอ้ยพี่สองสองลูกแล้วนะ
ผมสี่แล้วครับ
น้าว่างไหม
กินแบบนักกล้ามได้ไหม
เดี๋ยวน้าว่างไหม
อันนี้ต้องลองก่อนเลยครับ อันนี้เป็นใบพายวากิวครับผม
อืม
โอ้โหชามนี้หนึ่งร้อยกรัม เนื้อหนึ่งร้อยกรัมหกร้อยบาท
ผมไม่รู้ ไม่ต้องพูด หกร้อยครับจานนี้
อันนี้หกร้อยหกร้อย
แต่ว่าถ้าใครเคยทานเนื้อเนี่ยจะรู้ถึงความคุ้มมันดีคุ้มไหม
อืม
ว่าเฮียว่า
ถ้ากูใจก็ไม่คุ้มนะไม่กินนะ
เหรออ๋อ ไม่รู้แล้วแต่ ไม่ใช่รายการผม
เออมึงอะ
อันนี้ดีแน่นอน
ไหนๆก็มาแล้วลองให้ครบนะเว้ย
เออพี่ต้องเอ้ย ผมอยากรู้มากเลย อันนี้เป็นกินเนื้อเหมือนกัน เห็นในช่องเมื่อก่อนก็ทำเนื้อ อยาก ถ้าเกิดว่ากินแล้วเราสามารถแยกประเภทเนื้อได้ไหมว่าส่วนส่วนนี้มันต่างรสชาติต่างกันเงี้ยได้ไหมไม่ได้
ผมว่าแยกถ้าหันมาอย่างเงี้ยผมว่าไม่มีทาง
หรอเหมือนเวลาเรากินเข้าไปแล้วเราจะรู้ไหมว่าเฮ้ยรสชาติพวกความนุ่มความอะไรเงี้ยมันจะต่างกันยังไงสามจาน
อืม โอ้ไม่รู้หรอกพี่
ต้องลองต้องลองเดี๋ยวลองชามนี้ก่อน
อยาก
เดี๋ยวลองชามนี้เดี๋ยวลองลองบอกกล้องว่ารสชาติเป็นยังไง
ทำไมพี่ไม่ลองบ้าง
อันนี้เนื้ออะไรนะพี่
อันนี้เป็น ribeye ครับผม
ลิปอาย
ribeye เอ โฟร์ ครับ
ถ้าใครพูดลิปออยตบเลยนะ พูดลิปออยตบเลยนะถือว่า
อ่ะถ้าพี่เขาพูดอ่ะ
อ่ะไม่ครับรายการเขาไง
หมูเต๊ะ
เฮ้ยมันนิ่มจริงเหรอพี่
อืม
เฮ้ยมึงยังไม่ลองเลยทำไมเออเออ
อร่อยมาก จะหมดแล้วนะ
เออไม่เป็นไร
จะหมดแล้วนะ
มึงลองนี้
หมูเต๊ะก็อร่อยนะออกแนวแบบหวาน
โอ้โหมันใหญ่เลยว่ะ ไม่มีอันไหนเล็กเลย แต่เขาหั่นบางอันนี้คือคืออันนี้มันเป็นเนื้อสดที่เขาราด
ๆใช่ครับ
น้ำร้อนใช่ไหม
ใช่ใช่เขาจะไม่ใช่แบบการลวกเอาเนื้อมาใส่ชามแล้วก็เอาน้ำร้อนตักใส่
ด้วยความบางของมัน
เขาเรียกว่าสะดุ้งสะดุ้ง
สะดุ้งสะดุ้ง
บางทีสะดุ้งมาคนก็สะดุ้งเหมือนกันนะแม่งดิบมาเลยอะ อันนี้ก็หมดไปแล้วชุดใหญ่เลยได้ตัวช่วยมานี่ถือว่า
เออ สบายแล้ว
สบายนะอันนี้ไปไวกว่าที่คิดนะ
ยาวๆแล้วเนี่ย
หมดไวกว่าที่คิดนะอันนี้เราหมดในหมวดของก๋วยเตี๋ยว
ใช่เร็วมาก
ก๋วยเตี๋ยว
หมู
ของกินเล่น
แล้วก็ของกินเล่น
อืม
ของกินเล่นทั้งหมดเจ็ดอย่าง
ใช่
อันนี้คือหมดเรียบร้อยแล้ว
ก็อาบน้ำน้องก็หมดแล้ว
มีอาบน้ำน้องด้วยอ่าเดี๋ยวต่อไปที่เราจะกินกันก็จะเป็นสุกี้
ใช่
เป็นไง เมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าสุกี้ต่อสุกี้ไหมเขาถามมานี่หันมองพี่อ้นก่อนสุกี้ไหมพี่
ครับ
คือชื่อเนี่ยมองมันเผินจะแม่งเหมือนกินง่ายนะ
เหมือนอาหารสุขภาพ
โอ้โห
แต่ว่าวุ้นเส้นจะกินยากใช่ไหมสุกี้นี่ได้เป็นวุ้นเส้น
อืม
ผมว่ามันมันด้วยความไข่เนื้อผักเส้นมัน
อ๋อ
มวลมันเยอะมวลมันเยอะ
มันเออเหมือนมวลมันเยอะอ่ะพี่
แล้วเรื่องของเรื่องคือมันเป็นทั้งแห้งและทั้งน้ำ
ใช่แค่ไม่เท่าไหร่
อ๋อ
มันจะมีมังสแล้วไม่เสือกมีมังสวิรัติมีไก่มีหมูเพราะฉะนั้นชุดต่อไปที่เราจะต้องกินทั้งหมดหกจานนะหกสุกี้หกจานมีแห้งสามแล้วก็น้ำสาม
ใช่ ผมลืมคิดเมื่อกี้คิดแค่ว่าสุกี้ไง
อ่า
พอสุกี้อ่ะมันก็จะคิดคิดว่าคิดแค่ว่าสุกี้ใช่ไหม
อ่า
ลืมไปที่แม่งมีแห้งมีน้ำ <laughs> บวกก็ไปอีก
อีกหกจาน
โอ้โห
แล้ว
แถวบ้านเรียกพิเรนนะ
ก็มีพี่อ้นอยู่ก็อุ่นใจ
โอ้โหเมื่อกี้เล่นไปสี่แล้วนะ
พี่กินอะไรอ่ะ
อะไรครับ
อะไรอ่ะ
เอา
กินอะไรครับเนี่ย
ผมขายของได้ไหม
โอ้ยก็ไม่เห็นเหรอผมชงให้ขนาดนี้ โอ้ยเมื่อก่อนผมตัวขายของเลย
อันนี้กินผักไหมปกติกินผักไหม
มาเลย กินครับแต่ว่ามันแบบกินผักธรรมดาแล้วมันกินยากนะพี่ผมชงให้อีกนะดูดิดูดินี่เข้าอีกนะ
ต้องเข้าแล้วนะ ต้องเข้า
ดูดิพี่
ต้องต้องเข้านะไอตัวนี้เป็นผักผงแต่ว่าจริงๆปกติเขาจะมีแบบแยกเป็นแบบบรอกโคลีหนึ่งอย่าง
อืม ครับ
หน่อไม้ฝรั่งหนึ่งอย่างอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีประมาณเจ็ดชนิดมั้งแต่ว่าไอตัวเนี้ยมันจะเป็นรวมห้าอย่างในอันเดียว
ที่
เอฟ บี ห้าก็จะมี
อื ม
มีหน่อไม้ฝรั่งมีกล้วยดิบบรอกโคลีมีกระเจียวเขียว
เฮ้ยไม่ใช่กระเทียมเจียวอะไรป่ะ
เฮ้ย เจียวเจียว
อ๋อก็โอ้โหกูแก้ไม่ถูกแล้วตกใจไงพี่
กระเจียว
กระเจี๊ยบเขียวแล้วก็มีใบเตย
กระเจี๊ยบเปล่าพี่
โอ้โหกูละสงสารเจ้าของจริงเลย
อ่า ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลองให้ให้แขกเชิญชิมไหม
อ่า
ได้เลยพี่เพราะว่าวันนี้เรากินเนื้ออย่างเดียวด้วย
ขอน้ำเปล่า
กินสดได้เลยไหมพี่
ได้
เอ้าลองไหม
เออลองลองไหมลองไหม
คนถามมาให้กู
นี่นี่นี่ลองลองไหม จริงๆมันได้นะ เนี่ยมันคือผักจริงๆที่เขาเอาไป ใช้แบบนวัตกรรมใหม่นาโนสกัดแบบเนี้ย
เมฆมาเลยเมฆนาโนมาเลย มาเลย พี่เมฆ
อันนี้เป็น เอฟ บี ห้า อันนี้ช่วยในเรื่องของระบบทางเดินอาหาร
อืม
มันจะมีพวกกระเจี๊ยบมีอะไรอย่างนี้ด้วย
อืม
คนที่เป็นพวกโรคกระเพาะพวกอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าดีนะ
ดีดีอ่ะลองลองอ่ะอ่ะ
เอาหมดเลยเหรอพี่
อืม
คืนได้ปะ
มันเหมาอ่ะมันเหมาอ่ะ
ไอ้นี่ช่วยเรื่อง
ช่วยเรื่องอะไรนะรสชาติเป็นไง
เรื่องมึง
โอ้โห
เป็นไงเป็นไง
สดชื่นไหมกินแล้วสดชื่นไหม
เขาจะมีหลายสูตรนะ
ครับ
อันนี้เป็นสูตรที่เกี่ยวกับพวกระบบทางเดินอาหาร
อืม
ช่วยแบบว่าระบบขับถ่ายด้วยอันนี้เดี๋ยวลองดูแบบปกติ
ถ้าเอาจริงๆนะพี่
อืม
ถ้าผมไม่รู้สึกว่ามันไม่ฉุนนะ
อืม
เนี่ยอันนี้ถือว่ากินได้นะแต่แค่เมื่อกี้มันเยอะไปหน่อย
กินได้
ติดดีไหมเมื่อกี้กิน
ดีนะ ดีเลย ดีอยู่
พี่เอาแปรงสีฟันไหม เพื่อนแปรงฟันเลย
อืม ดีครับดีดี
เออถ้ากินน้ำเปล่าอ่ะพี่
ใช่ใช่จะจืด ตัวนี้หอมมากเลย
จริงๆผมว่าดีครับเพราะว่าคนที่ไม่กินผักอ่ะก็ เราสามารถชงอันเนี้ยพกไปได้เลยแล้วก็เหมือนเรากินผักทั้งวัน
ใช่ อืม
เติมไปเรื่อยเพราะปกติอะกินผักอะโหขนาดที่เรากินอย่างเงี้ยเรากินผักน้อยเลยเรื่องมึง
คือ จริงๆอ่ะพวกผักมันได้เรื่องพวกไฟเบอร์ในการขับถ่ายแต่ว่าอย่างแต่ละตัวอย่างบรอกโคลีอ่ะมีสารที่ต้านเกี่ยวกับพวกมะเร็งมะเร็งปอดโดยเฉพาะเลยนะอยู่ในบรอกโคลีอ่ะซึ่งถ้าเกิดว่าจะให้ดีมันต้องกินบรอกโคลีจำนวนที่มันเยอะมากจริงๆ
ใช่ อืม
แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเขาจะมีเป็นบรอกโคลีหนึ่งร้อยกรัมที่แบบนึกออกไหมหนึ่งช้อนเท่ากับบรอกโคลีหนึ่งร้อยกรัมอ่ะซึ่งมันเยอะมากถ้าเทียบเท่ากับเรากินผักจริงๆอะไรเงี้ยเออ
อืม
ก็ไปหาซื้อได้ที่ Usmile นะผมเดี๋ยวทิ้งเพจให้ตรงนี้นะผมขายของขายของตรงนี้นะผม
อืมก็กินพี่กินช้ามากแต่พี่ tie-in เร็วเร็ว คล่องปื๊ดเลย
มันมันท่องมา
อ๋อ
มันมันท่องมาเลย
เอาจริงๆว่าที่มาตรงนี้ยังไม่พังเท่าช้อนเมื่อกี้เลยนะเรื่องมึง ช้อนเมื่อกี้แม่งพาพังทั้งวันเลยวันนี้
ไม่พังเลยเหรอ
ฮะ
พี่แต่ผสมน้ำแล้วดีมากเลยพี่
เอาอีกช้อนไหม
ได้ถ้าผสมน้ำสู้ตาย
มาครับผมอันนี้อยู่บนโต๊ะแล้วห้าจากหกจาน
สุกี้ป่ะ
โอ้เป็นคนไม่กินสุกี้ตายแล้ว
โอ้
เออ
เดี๋ยวผมเอาจานนี้ครับพี่หมูเยอะดิพี่เอาอย่างนี้
ได้ได้ได้อ่ะอันนี้ก็ได้
คือตอนนี้มึงหลอกมึงหลอกตัวเองว่าอะไรก็รอดแต่จริงๆไม่มีอะไรรอดเลย
จานนี้น้อย เอา
อันนี้ของพี่แมนเป็นอะไรเป็นมังสวิรัติ
เป็น มังสวิรัติไม่มีอะไรเลย
ของพี่อ้นนี่เป็นเนื้อ
พี่เอานี้ไหมเอาเนื้อไหม
ของผมนี่เป็นไก่
อืมอะไรเนี่ย
กินแห้งไม่ได้เนี่ยคุณแพ้คุณแพ้แห้งเนี่ยคุณเอาน้ำหมดเลยไหม
อันนี้เป็นน้ำอันนี้เป็น ผักแล้วก็เป็นหมูแล้วก็เป็นเนื้อครับเชิญเลือกครับ
แม่งเอ้ยลืมคิดคนอื่นแม่งแย่งแห้งไปหมดเลย
กินแล้วไม่รอ
ลืมคิดเนี่ยคือมันนั่งแบบเฉยๆแบบ
ให้มึงเลือกไปก่อนให้มึงเลือกไปก่อน
เออให้เขาให้เขาเลือกไปก่อนอุ้ยที่ลืมไป ได้น้ำเนี่ย ไม่เป็นไรผมได้หมดแล้วผมสายซุกี้อยู่แล้วด้วย
เอาโอ้ไม่บอกอันนี้ผมพี่ไหมครับ สุกี้เหรอ
สุกี้อยู่แล้วด้วย
เมื่อกี้มึงยังบอกสุกี้แดกยากเลย
เนี่ยเห็นป่ะผมบอกซุกี้มันกินยากตรงที่มันมีไข่ปนกับน้ำ เอาไปแช่เย็นก่อนดีกว่า เออถ้าขนาดนั้นน่ะ แช่เย็นก่อนดีกว่าทิป นี่สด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 โชว์สดโชว์ สดโชว์ นี่พอซดเสร็จจ้ะเดี๋ยวจะมีคอมเมนต์มาสกปรก
ทำอะไรก็โดน
ผมปิดคลิปเลยปิดคลิปเลยผมอ่านมาหมดแล้วผมอ่านมาหมดแล้ว
กูก็อ่านเหมือนกันกดหัวใจด้วย
พอไม่ไหว
นี่เขาด่ากดหัวใจให้ด้วยนะ
กดหัวใจ
เออมันดีพี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมร่วมกันเขามาด่าเขามาดู กดหัวใจไป
เดี๋ยวให้เขามาเคลียร์โต๊ะไหมแล้วเดี๋ยวรอดูว่าจะกินอะไรกันต่อนะ
ให้คนที่ด่ามันเคลียร์โต๊ะ
ให้พนักงานพนักงานพนักงาน
อ๋อได้ครับ รีบเคลียร์ให้ไวเลย
ทำอะไรอ่ะ
ต่อไข่แดงไง
ต่อด้วยลิ้นเนี่ยนะดูดไข่แดง
อันนี้อันนี้อยู่ในช่วงมื้อก่อนนอน
น่ามันก่อนเนาะ
มื้อก่อนนอนแดกเยอะขนาดนี้เลยเหรออันนี้ที่เราสั่งมามีอะไรบ้างครับ
มีกะเพราเท่านั้นเลย
อันนี้เป็นกะเพราคุโรบุตะ
อ่า
ส่วนอันนี้เป็นกะเพราเนื้อตุ๋นนะครับผม
เนื้อตุ๋น
แล้วก็ของแม่เป็นอะไรครับ
อันนี้เนื้อน่องลาย
ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าจะมากินกะเพราที่เนี่ย
ใช่
ต้องบอกเขานะเพราะว่ากะเพราที่เนี่ยค่อนข้างเผ็ด
มาก
เออไม่บอกอ่ะเราสั่งไปเลยอ่ะ
อืม
มันจะเป็นแบบรสชาติที่แบบเผ็ดเลย
เหงื่อซิกอ่ะ <laughs> บอกเลยเหงื่อไหลอ่ะ
อ่า อันเนี้ยไม่กินเผ็ดก็เลยบอกเขาว่าสองจานเนี้ยไม่ใส่พริกเลย
เออ ไม่ใส่พริกอืมกะเพราอะไรไม่ใส่พริกวะ
อันนี้เขาลืมเขาลืมไงเขาใส่พริกมากินไม่ได้ไงเลยต้องให้พี่แมนกิน
ใช่ใช่ อ๋อเฮ้ยอะไรอ่ะ
อันนี้เรากินจานหนึ่งแล้วเดี๋ยวอันนี้กันคนละครึ่ง
อะไรเฮียอะไร เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่ย้อนย้อนกลับไปดูเมื่อกี้ ย้อนกลับไปดูเมื่อกี้
แหมเพิ่งอิ่มอยู่เลยเนี่ยแล้วไอ้แค่นี้อะไรครับ
ข้าวไงมันอยู่ในเมนูท็อปปิ้งยังกินเลยข้าวก็ต้องกินดิ
ข้าว ข้าวกินทุกเมนูจริงๆ
เออข้าวหอมมะลิ
ข้าวกูต้องแดกอีกเหรอ
ใช่
มา
อ่าเดี๋ยวช่วยจานหนึ่งช่วยจานหนึ่ง
ครึ่งจานครึ่งได้ไหม
ไม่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  ไม่ ไม่
มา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 
นี่เลยเหรอ่ะเอกลักษณ์นี้นะเว้ยไข่จานบิน
โอ้ดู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 
โคตรเท่
ว่าเขาทำอย่างนี้ขายได้ปะ
ได้
อย่างเงี้ยจานเดียวอย่างเงี้ย
แต่ใครจะซื้อ
ทำไมอ่ะเอาเหมือนข้าวด้งไงข้าวไข่
ข้าวไข่ข้าวไข่จาข้าวไข่ดาวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวครูแก้ตัวพรุ่งนี้ได้ไหม <laughs> ก็พูดอย่างนี้แต่กลางวันนะ <laughs> เราไม่ให้สายพวกสายแป้ง
เนอะ
ที่สายเนื้อพวกเนี้ยสบายสบายสบาย
อ๋อ จำไว้นะ
สบาย
จำไว้นะไม่อย่าพูดเลยจำไว้นะ
เนื้อโหมาเหอะ สี่ห้าโลอ่ะ
อืม
วันนี้กินน้อยมากนะวันนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีเลยวันนี้วันนี้พี่แมนเขาแบบ
ความตกความตก
top form มากเลย
เออ
พอดีเดี๋ยวดูพรุ่งนี้ พี่สายเนื้อ วันนี้เรากินไปเกินคาดนะด้วยเนื่องจากว่าอีปนมาช่วย
โหยแบกเยอะเลยพี่อ้นอ่ะ
กินไปเยอะเลยนะพี่อ้นแม่งกินเยอะมาก
อ้นโคตรแบกอ่ะ
ใช่วันนี้ก็เราจบไม่จบเนาะ
อืม
ในโหมดกะเพรามีทั้งหมดห้าอย่าง เรากินไปได้ สามมีห้า เออกะเพรามีห้าข้าวหอมมะลิ
อ๋อมันมีห้าข้าวหอมหนึ่ง
อ่าพรุ่งนี้เรายังเหลือในโหมดกะเพราจะเป็น
สาม
มีกะเพราวากิวกับกะเพราไดเอทเนื้อไดเอทน่าจะต่อพรุ่งนี้เช้าแล้วล่ะ
อ่า ใช่ไม่ไหวแล้ว
ก็ไม่ไหวแล้ว ของร้านเนี่ยเราจะเหลือแค่ข้าวกะเพราสองอย่างกับออกระทะร้อนที่มันเป็นแฮมเบอร์
แฮมเบอร์ก
กะหรี่
อีกหกตัวปะ
อีกหกตัวแล้วก็จะจบร้านนี้แล้ว
อ่า
เราก็จะไป
ร้านนู้น
อีกสาขาหนึ่ง
อืม
วันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อน ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำนอนก่อนเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับบายบาย โอ้ อันนี้คืออาบน้ำเสร็จแล้วแต่ว่าพี่แมนกำลังอาบน้ำอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันว่าภารกิจของเราในวันที่สองนะครับผมเราจะกินอะไรคือตอนนี้อิ่มมากอยากได้ยาช่วยย่อยมากเลยพี่บอล
อืม
ก็เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันนะตอนนี้ก็
งงแล้ว
เฮียไม่ไหวแล้วง่วงแดกเยอะขนาดนี้ปวดท้องด้วยเอาจริงตอนเนี้ย
อืม
ก็เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เราตื่นเช้ามาเดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้วันนี้ขอนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่แมนคงมา
เมาคีล่าสัตว์ ฆ่าแชคานฆ่าแชคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ฆ่าแชคานฆ่าแชคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมา